ยกมือไหว้ท่วมหัว ฝันดีฝันเด่นช่วยยายตาบอดทั้งสองข้าง ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราไหว สุขใจที่ได้ทำครับ อีกหนึ่งจิตอาสาสองพี่น้องแฝดใจบุญ ใหญ่ฝันดีและเล็กฝันเด่นครับ ตะเวนไปช่วยเหลือคนเดือดร้อน ที่อยู่ในชุมชนลึกๆเล็กๆ ช่วงวิกฤตโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนี้ครับ ล่าสุดนั้นใหญ่ฝันดีนั้นได้เผยภาพไปช่วยคุณยายตาบอดทั้งสองข้าง สภาพบ้านนั้นสุดรันทด พร้อมเผยครับว่าทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราไหว เปลี่ยนพื้นบ้าน ลงเสื่อยาง ให้คุณยายอายุ 90 ปี ตาบอดสองข้าง สุขใจที่ได้ทำ โดยมีเพื่อนๆในวงการและชาวเน็ตนะครับ เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญสาธุในน้ำใจของทั้งคู่ด้วย อาทิบอกว่า สาธุครับพี่ ขอให้พี่ทั้งสองและครอบครัว อายุยืนไม่มีโรคใดๆทั้งสิ้น สาธุ ดีใจแทนคุณยาย สาธุด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญสาธุ ขอบคุณการทำดีมาตลอดของพี่ๆนะคะ เรียกว่าทำดีนั้นก็ต้องชื่นชมครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ